ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญธรรม ญาติบุญทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดี จะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรมกลับมา กับพวกเราทั้งหลาย ดังนี้ว่า ลูกทั้งหลายเอ๋ย การออกบวช เป็นการฝึกจิตของตน ให้ออกไกล ห่างไกลจากกิเลสตัณหาทั้งหลาย มองเห็น ในโลกของทางธรรม เพื่อพ้นทุกข์ การที่เรานั้น การที่เรานั้น ได้ไปฝึก เปิดโลกแห่ง ทางธรรม นั้น ย่อมทำให้เรา เห็นโลกในอีกมุมหนึ่ง ที่สงบ สุข ไม่ดิ้นรน ไม่เร่าร้อน ไม่ต้องขวนขวาย ปล่อยวาง ปล่อยว่าง จากสรรพสิ่งไป การที่เรา ฝึกตน ให้ออกบวชอยู่บ่อยๆ เป็นการที่เรานั้น ได้ยกจิต ออกจากกองทุกข์ เมื่อเรา ได้มาอยู่ในที่ที่เย็น บ่อยๆ เราก็จะเห็นได้ชัดว่า ในทางโลกนั้น เป็นที่ที่ร้อน และเรา ก็จะเริ่มรู้ว่า สิ่งใด คือความทุกข์ สิ่งใด คือความร้อน สิ่งใด คือสิ่งที่หลอกเราอยู่ เมื่อเรา เมื่ออยู่ในทางธรรมแล้ว เราก็จะมองเห็น ความเป็นจริง ที่อยู่ในทางโลก ชัดมากขึ้นมากขึ้น ฉะนั้นการบวช จึงจำเป็นอย่างยิ่ง สำหรับบุคคลผู้ที่ ปรารถนาจะพ้นทุกข์ ถ้าเรา ได้ทำหน้าที่ขั้นต้น คือการทำทาน รักษาศีลแล้ว เรา ต้องมีการบวช ถ้าเรา ได้ออกบวชเพิ่ม เราก็จะเข้าใจ มากเพิ่มขึ้นไปอีก เข้าใจ ในทางโลก เข้าใจ ในทางธรรม และเข้าถึง ความพ้นทุกข์ อย่างแท้จริง การออกบวชนี้ คือการ มาเพื่อ ตัดจากทางโลก ตัดจากความวุ่นวายทั้งหลาย เข้ามาอยู่ ในความสงบ การที่เราออกบวชแล้ว เราบวชเพื่อละ เพื่อตัด เพื่อวาง ไม่ได้มีจุดประสงค์ อื่นใด การออกบวชนั้น จึงจะสามารถ นำพาให้เรา สำเร็จบรรลุ ถึงเป้าหมาย คือความพ้นทุกข์ได้ ลูกทั้งหลายเอ๋ย จงทำความเข้าใจ ในการออกบวชอย่างแจ่มแจ้งเถิดลูก การออกบวชนี้ ออกบวช เพราะอะไร จำเป็นมากขนาดไหน การออกบวชนี้ ออกบวชมาเพื่อทำอะไร แล้วทำตน ให้เข้าถึงเข้าใจ ในการออกบวชอย่างแท้จริง การออกบวชของลูกนั้น จึงจะมีผล การออกบวช ฝึกจิตแห่งตน ให้ห่างไกลจาก กิเลสตัณหา ฝึกอย่างไรเล่า การฝึกอย่างไรนั้น ก็อยู่ที่การ บวชของเรา จะปล่อยจะละ จะวาง ได้มากเพียงใด เมื่อเราฝึกตัด โดยการมาบวชแล้ว ทิ้งบ้าน ทิ้งเข้าของ หนี้สินทรัพย์สิน ลูกหลานบริวาร ทิ้งไปเลย ไม่สนใจ เพราะฉันไปบวชแล้ว นี่คือการตัด ในครั้งที่หนึ่ง เมื่อเรา ตัดจากภายนอกได้แล้ว และเรา ก็มาบวชแล้ว ไม่ว่าจะเป็น สามวันห้าวัน เจ็ดวันหรือตลอดไป ให้เราฝึกตัดในจิตอีก ความกังวล ความเป็นห่วง ความคิดต่างๆเหล่านั้น ให้ละให้วาง ให้ว่างในจิตให้ได้ อันนั้นคือการตัดบ่วง ตัดสิ่งที่จะถ่วงการบวชของเรา ตัดทิ้งไปแล้ว เมื่อเรามาบวชแล้ว ไม่ได้ห่วงไม่ได้นึกถึงอะไรแล้ว ทีนี้จิตเราก็จะว่าง เมื่อเกิดจิตที่ว่างขึ้นมา เราก็จะเกิดสติ เกิดปัญญาในทางธรรม ความสงบนั่นแหละลูกเอ๋ย คือการออกบวชแล้ว ความสงบสุข ที่ค้นพบอยู่ในตัวของเรานั่นแหละลูกเอ๋ย คือการสำเร็จในการออกบวชในคราวครั้งนั้นแล้ว เพราะว่าเรา ได้เจอ ความสุข คือความสงบแล้ว จิตใจของเรา ไม่วุ่นวายไม่เป็นทุกข์ ไม่เร่าร้อนสงบนิ่ง เหมือนอยู่ในดินแดน ความสงบสุขแห่งใดแห่งหนึ่ง เหมือนกับว่าเรานั้น ได้ลาออกมาจาก โลกแห่งกองทุกข์นั้นแล้ว เหมือนกันกับว่าเรานั้น อยู่ด้วยกัน ในคนละโลกเดียวกัน การออกบวช ที่เจอความสงบ คือเราเห็นโลกแห่งทางธรรม เมื่อเรา ตัดทางโลกแล้ว มาเจอทางธรรม ก็เจอความสุข ในการออกบวช ทีนี้เมื่อเรา เห็นความสุข เราจะเห็นความแตกต่าง ระหว่างทางโลกและทางธรรม เมื่อเห็นความแตกต่างแล้ว เราก็เริ่มพิจารณา เห็นความเป็นจริงคือ จะดิ้นรนไปทำไมหนอ จะทุกข์ไปเพื่อสิ่งใดกัน จะยึดติดกันไปทำไม สรรพสิ่งนั้น ล้วนแต่ ไม่เที่ยงแท้เลย มีตั้งขึ้นอยู่ และดับไป ทีนี้เรา ก็ถอดถอนความลุ่มหลง ในทุกสิ่ง เมื่อไม่มีความลุ่มหลง ในทุกสิ่ง ทุกอย่างนั้นแล้ว เราก็ ไม่ต้องไปสร้างกรรม เพื่อสิ่งใดอีก เมื่อเราหยุดการสร้างกรรมเพิ่ม และบำเพ็ญไปเรื่อยๆ สักวันหนึ่ง เรานั้น ก็จะหมดหนี้กรรม จากสิ่งที่ไม่ดี การออกบวชของเรา ก็จะนำพาเรา ไปสู่ ทางพ้นทุกข์ได้ นี่แหละลูกเอ๋ย คือการออกจากทางโลก เพื่อพบทางธรรม คือการพบทางธรรมแล้ว พิจารณาให้แจ่มแจ้ง ในทางโลก การออกบวช จึงเป็นสิ่ง ที่จำเป็นยิ่งนัก สำหรับบุคคลผู้ใด ที่ต้องการจะพ้นทุกข์ การฝึกจิตแห่งตน ให้ไปอยู่ ในอีกโลกหนึ่ง บ่อยๆนั้น ทำให้เรา ห่างไกล จากกิเลสตัณหานั้น ได้บ่อยๆเช่นเดียวกัน เมื่อแยกไป แยกมา แยกบ่อยๆเข้า เราก็เริ่มรู้เริ่มเห็นตามสภาวธรรม ความเป็นจริง ลูกทั้งหลายเอ๋ย ทุกครั้งที่ลูกนั้น ได้มีโอกาสออกบวชแล้วนั้น จงรู้ค่า ในเวลา ที่ได้มีนั้นเถิด จงอย่า ปล่อยให้เวลา สูญเปล่าไปเลย คิดเสียว่าการออกบวชในวันนี้ เราได้ตายจาก ในทางโลกแล้ว ไม่ว่าจะเป็น บุคคลที่รักที่พอใจ ทรัพย์สินเข้าของหนี้สิน หรือจะเป็นอะไรก็ตาม เราได้ตายจากแล้ว ทางโลกดับลง เมื่อเรา ก้าวสู่ การออกบวช ไม่ว่า จะเป็นเวลาสั้น หรือยาวนานก็ตาม ให้นึกอย่างนี้ คิดเช่นนี้ เพื่อตัดบ่วง ที่ยังลัดถ่วงจิตใจของลูกเอาไว้ การออกบวช จะได้สำเร็จ ในการบวช อย่างแท้จริง จงอย่าพะวง นึกถึง เรื่องอื่นๆเลยลูกเอ๋ย เพราะนี่คือ นักบวชแล้ว เราคือ นักบวชแล้ว ฉะนั้นเรา ต้องทำในสิ่ง ที่นักบวชควรทำ ไม่ควรไปกังวล สิ่งใดอีก นักบวช ควรละ ควรเลิก ควรวาง วางจากสรรพสิ่ง ไม่ควรยึดถือ ในสิ่งใดอีกต่อไป นักบวชต้องวาง สิ่งที่มี ทุกอย่าง วางให้ได้มากที่สุด ยิ่งวางได้มากเท่าไหร่ ยิ่งปล่อยได้มากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่ง ใกล้เข้าความพ้นทุกข์ มากเท่านั้น จงฝึก จิตแห่งตน ให้รู้จักการปล่อยวาง ตัดทางโลกเสียเถิด และฝึกจิตของตน ให้สำเร็จ อยู่ในทางธรรม ความสำเร็จของเรานั้น ก็จะนำพาเรา ให้พ้น จากทุกสิ่งทุกอย่างเอง ปัญหา ต่อให้เราจะคิดไป ถ้ามันไม่มีทางออก มันก็ไม่มีทางออกอยู่ดี ต่อให้เราจะปล่อยวาง ถ้ามันจะมีทางออก มันก็ย่อมมีทางออก ให้แก่เราเอง ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ที่เกิดขึ้น ในชีวิตของเรา คือปมปัญหาที่เราได้ผูกไว้แล้ว ตั้งแต่ เมื่อก่อนโน้น ก็เพราะว่าเรา ไม่มีสติ ไม่มีปัญญา ก็เพราะว่าเรา ยังลุ่มหลงอยู่ เราก็เลยยังเป็นทุกข์อยู่ บัดนี้วันนี้ เราได้มีโอกาสออกบวชแล้ว เราจงตัดสิ่งเหล่านั้น ทิ้งไปเถิด แล้วตั้งใจบำเพ็ญ ให้พบแสงสว่าง อย่างแท้จริง เมื่อก่อน เราเลือกทางเดินที่วุ่นวายนั้น บัดนี้ชีวิตของเรา ก็เลยวุ่นวายไม่สิ้นสุด แต่ตอนนี้เรา เบื่อหน่ายกับความวุ่นวายนั้นแล้ว เราเลือกทางสงบ ให้แก่จิตใจของเราเถิด แล้วต่อไป เราก็จะได้เจอ กับความสงบ เช่นเดียวกัน เมื่อเรา พิจารณาให้ดีแล้วว่า เราทุกข์เช่นนี้มานานแล้วนะ ทุกข์วนไปเวียนมาไม่จบสักที วันนี้จะทำจิตใจให้เข้มแข็ง ข้ามพ้นวิกฤต อันทุกข์ทรมาน เจ็บปวด ทุกข์ยากลำบากนี้ให้ได้ เราจะฟันฝ่ามันไป ด้วยการปล่อยวาง อะไรจะเกิด ก็ให้มันเกิดไป อะไรจะเป็นแบบไหน ก็ให้มันเป็นไป แต่ฉัน จะอยู่ในความสงบ จะไม่กังวล ไม่นึกถึง เรื่องใด อีกต่อไปแล้ว ลูกทั้งหลายเอ๋ย ผู้ที่ออกบวชและปรารถนาความพ้นทุกข์นั้น ต้องฝึกตน ให้ปล่อยวางให้ได้ พระอรหันต์ ทุกพระองค์ ก่อนจะสำเร็จนั้น ท่านทั้งหลาย ย่อมเจอกับ อุปสรรคกีดขวางมากมาย ความทุกข์ ที่มากมายแสนสาหัส เข้ามาทดสอบ แต่จิตใจหนักแน่นแน่วแน่ ที่นำพา ออกจาก กองทุกข์ได้ เราทุกคน หากจะออกไปจาก วัฏสงสารนี้ ย่อมต้องเจอ บททดสอบ อันหนัก เจอบททดสอบ อันทุกข์ทรมาน เข้ามา ทดสอบเรา ว่าเราจะกล้า ปล่อยวาง ข้ามพ้น มันไปได้ไหม แม้แต่ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ยัง ต้องฝึก และต้องผ่าน ในความทุกข์ทรมาน มากมาย เช่นเดียวกัน ฉะนั้นเมื่อเรา จะออกไปจากกองทุกข์ เราก็ต้องฝึกจิตแห่งตน ให้ออกจากทุกข์ให้ได้ โดยการปล่อยวาง ปล่อยให้มันเป็นไปเช่นนั้นเลย แล้วเรา จะได้อยู่คนละจุดกับมัน เมื่อเรา ปรารถนาที่จะออกจากกองทุกข์ เราก็ต้องฝึกออกให้ได้ เมื่อเราฝึกออกในจิตของเราได้แล้ว เมื่อครั้ง เรานั้น ดับไป เราจะได้ ออกได้อย่างแท้จริง ถ้าจิตของเรา ยังติดอยู่ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนั้น เราก็ย่อม ต้องโดนเชือกเส้นนั้น รัดมัดไว้ในกองทุกข์อีก ลูกทั้งหลายเอ๋ย ลูกจะเดินออกจากกองทุกข์ไม่ใช่หรือลูก แล้วลูกจะเอาทุกข์ไว้ทำอะไร ปล่อยเข้าไปเถิด เอาจิตแห่งตน ให้ออกจากเขาให้ได้เถิด แล้วลูกนั้น จะได้เป็นนักบวช ที่สำเร็จในการบวช จะได้ถึงเป้าหมาย ที่ต้องการให้ถึง การออกบวช ฝึกฝนคน ให้พ้นทุกข์เช่นนี้แหละลูกเอ๋ย ไม่มีจุดประสงค์อื่นใด นอกจาก ความพ้นทุกข์ อย่าพึงเข้าใจเลยว่า บวชแล้วชีวิตจะสบายขึ้น บวชแล้วคงจะได้สิ่งนั้นสิ่งนี้มา บวชแล้วคงจะเป็นสุข ลูกทั้งหลายเอ๋ยความสุขนั้นอยู่ในจิตของเรา ความสุขนั้น อยู่ในการค้นพบความจริง ความสุขนั้นอยู่ในการยอมรับความเป็นจริง ฉะนั้นเมื่อลูกออกบวชแล้วแต่ยังหาความสุขที่แท้จริงไม่เจอ ลูกก็ยังทุกข์อยู่เช่นนั้นเพราะลูกเข้าใจผิดว่า บวชแล้วคงจะได้สิ่งนั้น มีสิ่งนี้ แล้วจะเป็นสุข ไม่ใช่เช่นนั้นเลยลูกเอ๋ยเพราะการได้สิ่งใด มีสิ่งใดเจอสิ่งใด สิ่งเหล่านั้นก็ล้วนแล้วแต่ เป็นทุกข์ทั้งนั้นเลย จงหาความสุข ที่สงบ สุขที่พ้นทุกข์ให้เจอในการออกบวชเถิด แล้วจะได้ พ้นทุกข์อย่างแท้จริง
สาธุ